ระคาถาปลุกเบี้ยแก้ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่านะมะพะทะ นะมะพะทะ นะมะพะทะจะพะกะสะจะพะกะสะจะพะกะสะแล้วภาวนาพระคาถาบูชาทั้งหมดสามจบดังนี้ อสิสติทะโนเจวะสัพเพเตอาวุธานิจะภัคคะภัคคาวิจุนนานิโลมังมาเมนะพุทสติอสิสติทะโนเจวะสัพเพเตอาวุธานิจะภัคคะภัคคาวิจุนนานิโลมังมาเมนะพุทสติอสิสติทะโนเจวะสัพเพเตอาวุธานิจะภัคคะภัคคาวิจุนนานิโลมังมาเมนะพุทสติ